คนงานได้บ่คนงานมามื้อนี้
คนงาน
ก็มีความหวังอยู่คนหนึ่งครับ
มีมีคนหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ที่บอกว่า
แต่เขาต้องหาเพื่อนก่อนแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะไปไหม
อ๋อ อ๋อเพื่อนเขาคือสาวาสวายต่อไป
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้แต่ว่าก็อยากไปเลยเนาะ
สาวาสไปไม่ได้อ๋อ
จะได้กินอาหารทะเลเนาะ
เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมบ่เสือทุกทุกท่านบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เสือ Channel อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่ทั้งพี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็พา FC มาโอบมาลม มาสัมภาษณ์ FC ที่เดินทางมาจากฝั่งไทยพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ฮู้ยังบ่ทันเข้าใจว่าเพิ่นมาเนี่ย มาจุดประสงค์หยัง พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าอ้ายเพิ่นก็พุ่นละ มาจากนครราชสีมาพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่า อ้ายเพิ่นมาเนี่ยมาหาครูลิสาบ่หรือว่ามาเวียกอื่นบ่ก็ยังบ่ทันเข้าใจเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ และก็สิได้ขออนุญาตเข้าไปโอไปลมไปสัมภาษณ์ เพิ่นพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าหากว่าถามสัมภาษณ์บ่เหมาะสม หรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะโดย
ลุยสบายดีเด้
โดยสบายดี
สบายดีเด้
อเนาะ
อ
สบายดี
สบายดีครับ
อ่าที่เธอวันนี้ก็เลยมีทาง FC ไทยขึ้นมาเนาะวันนี้เนาะ
โดยโดย
เป็นจังได เป็นจังไดบ่เคยมาบ่
มาเที่ยวครับเพิ่งเคยมาครั้งนี้ครั้งแรก
อ๋อ <laughs> ครั้งนี้ครั้งแรกยังบ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
มีมีมีแต่อยากขออนุญาตให้หาตามสื่อเนาะ
โดยโดย
เพราะว่ามาหาเห็นกันมื้อนี้เป็นมื้อแรกอะนะ
โดยโดย
โดยโดย
บ่ใช่ก็ถามเลยเนาะ
อยากรู้ว่าอ่าทางพ่อนี่มีชื่อว่าแนวใดเนาะ
ชื่อประมวลครับ
ชื่อพ่อประมวล
ประมวลผาดสันเทีย
อืมปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
โดย
เจ็ดสิบสามปี
เจ็ดสิบสามปี
เจ็ดสิบสามปีก็ยังถือว่าหนุ่มเนาะ
ครับ
อืม
เพิ่นขับรถมาก็ไล่เองถือว่าโอเคแข็งแรงเนาะ
คือคือพ่อเพิ่นขับรถมาเองเนาะมื้อนี้
แม่แม่แม่เป็นคนแต่ว่า
แข็งแรง โดย
ก็คือมาลาวมื้อนี้เป็นครั้งแรกบ่
ครับครั้งแรก
อ๋อ แต่จุดประสงค์เนาะที่มาเที่ยวลาวนี่เป้าหมายคือคือหยังครับ
ก็อยากมาเที่ยว แล้วก็อยาก ได้คนงานถ้ามีคนงานอยากไปทำด้วยก็จะเอา
อ๋อ
แล้วก็มาเที่ยวด้วย
อ๋อ
โดย
แบบว่า
ครับ
มามาเที่ยวลาวแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ อ่าอยากได้พนักงานเนาะ
ครับ
อ่าไปทำงานด้วย
ครับ
โดยโดย
อ๋อ
ทำงานอะไรนะพ่อ
อ่าผมขายของทะเลครับ
อ๋อ
ขายอาหารทะเลอยู่ ที่โคราช
อ๋อตลาดใหญ่โคราช
ใน ในในตัวจังหวัดครับ
อืม
อ๋อตัวจั จังหวัดโคราชเลยเนาะ
ครับ
ว่าว่าแต่พ่อนี่เป็นเป็นเป็นคนทางไหนแถวไหน
คนโคราชนะครับ
คนโคราชเลย
ครับ
ก็ไม่ไกลเนาะถ้ามันอยู่โคราชนี่ถือว่าพอไปพอมานะถ้าสาวโสดจะไปเนาะ
ครับ
อืม แบบคล้ายๆแบบเพื่อนหาต้องผู้หญิงแบบนี้ไปขายของแบบนี้จังจะได้ขายแบบสบายเนาะ
ครับ
โดยโดย
แต่บัดนี้ในการการไปการมานี่เป็นยังไงสบายสะดวกไหม
ก็ก็สะดวกดีอยู่ครับ
สบายไหม
ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะ
ไม่ครับ
แบบอะไรไม่รู้แบบนี้นะเจ้าหน้าที่เพิ่นก็แนะนำมาจ้ะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่น <laughs> สมุยก็เรา อ่าว่าเรากับผู้เรื่องว่าจ้ะ
รู้ครับ
รู้อยู่เนาะ
ครับ
ที่เว้าไทยก็ย้านว่าฟังบ่เข้าใจกัน
โดย
ครับ
อ่าเราก็เลยใช้ภาษากลางนี่สื่อสารว่าคนไทยนี่เป็นเป็นบางคนเนาะก็บ่เข้าใจภาษาลาวเรา
โดย
อ่าแต่ถ้าสมมุติว่าทางพ่อเพิ่นเข้าใจภาษาลาวก็สิขออนุญาตเว้าภาษาลาวเลยหั้นนะ
โดยโดย
เพราะว่าเป็นภาษาที่เราคล่องเนาะ
โดย
ภาษาบ้านเราหั้นแหละ แต่ว่ามามื้อนี้จั่งใดได้บ่ผลงาน
ครับ
ได้คนงาน
คนงานได้บ่คนงานมามื้อนี้
ก็มีความหวังอยู่คนหนึ่งครับ
มีมีคนหนึ่ง
อืม
ครับ
ที่
สวัสด
แต่เขาต้องหาเพื่อนก่อนแต่ไม่รู้ว่า
บอกว่า
อ๋อ
เพื่อนเขาจะไปไหม
อ๋อเพื่อนเขาคือสวัสดลอยต่อไป
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ชาวบ้านก็อยากไปเลยเนาะ
สวัสดไปไม่ได้เนาะ
จะได้กินอาหารทะเลเนาะ
ก็คือมามามื้อนี้ก็คือกลับมื้อนี้เลยบ่พ่อ
ครับ
อ๋อ ก็คือว่าเก่งเนาะ
อ๋อ โดยโดย
ขับรถมาเองมื้อนี้ก็มากับหลานชาย
ครับ
มากับหลานชายเนาะหลานชาย
พอขับได้อยู่ครับ
แต่ว่าหลานชายนี่ขับรถเปลี่ยนได้บ่
เขาขับเป็นอยู่แต่ว่า เขาวัยรุ่นเนาะ
อ๋อ
ผมก็ไม่ค่อยไว้ใจ
ไว้ใจหลาน
<laughs> เขาขับเร็วอ่ะพูดง่ายๆ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
วัยรุ่น
ยันหลานพาซิ่ง แบบว่าหลานก็ยังเฮียนอยู่แม่นบ่จ้ะ
ครับเรียน ปตรีอยู่
อ๋อ ก็เลย
ปริญญาตรีปีนี้ปีสุดท้ายแล้ว
อ๋อจบแล้วเนาะ
ครับปีนี้จบ
ก็ได้ มีงานทำเลย
ครับ
ก็ดี
ไม่แน่ครับบางทีเขาก็ต่อโท
อ๋อ ครูก็ส่งอย่างเดียว
ครับ หลานสาวก็มีตอนนี้เรียนโทอยู่
<laughs> อ๋อ ก็มีครอบครัวแบบ อยู่กับลูกกับหลานแบบนี้เหรอคะอยู่กับลูกชายอยู่กับลูกสาวตอนนี้
อ๋ออยู่กับลูกสาวครับ
อืม ลูกสาวก็ทำงานอยู่ที่บ้านเหรอคือยังไง
อ๋อลูกสาวก็มาขายของเหมือนผมนี่แหละแต่อยู่คนละตลาด
อ๋อ ก็แบบว่าขายแบบของใครของมันเหรอคะแบบพ่อทำธุรกิจต่างหาก
ครับครับ ใช่อันนั้นยกให้เขาไป
อ๋อ
ให้เขาหากิน
ประมาณอยากอยากได้คนงานน่ะอยากได้กี่คนคะ
เอา แค่สองคนนั่นแหละ
อืมเอาสองคนพอเป็นเพื่อนกันเนาะนี่แบบใดสิมาสิกลับมื้อนี้มื้อนี้
ใช่ครับวันนี้
บ่พักอยู่ลาวลองเบิ่งเลยเนาะ
<laughs> ไม่ได้พักเอาไว้เที่ยวหน้าครับเอาไว้เที่ยวหน้าจะพัก
<laughs> เพราะว่ามากลับด่วนอย่างด่วนก็เลย ทีมงานเนาะก็เลยยังไม่ได้มีหยังผักเนาะจากของอยู่ลาวเนาะมาไวโพด
โดย
ครับไม่เป็นไร
ได้กินแกงหน่อไม้ซ้ำ
<laughs>
อาหารหลัก
เอาเป็นมื้อหน้าเนาะ
ครับ
<laughs> มา
รอบรอบหน้านี่พอสิมาอีก
รอบหน้าเป็นมาหับคนงานค่ะเอาแกงหน่อไม้สู้กันกินเนาะ
มาครับ
<laughs> กินเป็นอยู่บ่แกงหน่อไม้
เป็นครับ
<laughs> กินข้าวเหนียวด้วยข้าวเจ้าอยู่บ้าน
ข้าวเจ้า
อืมแต่ว่ากินข้าวเหนียวก็ได้เนาะ
ได้ครับ เคยไปกินอยู่ที่โคราชก็มีขายพวกลาบก้อยข้าวเหนียว
อ๋อ แต่ว่าอาหารทะเลน่ะไปรับเอาอยู่ที่ทะเลที่ขอส่ง
อ๋อผมไปรับเองครับ ไปรับอยู่ที่มหาชัย
อ๋อจะได้ถูกแล้วค่ะไปรับที่นู่นนะ
ใช่ไปทุกวัน
อ๋อ
ว่าว่า
ไม่มีไม่มีวันหยุด
ว่าแต่ถ้าว่ามีพนักงานที่สนใจนี่ เฮ็ดงานนี่ให้ค่าแรงวันละเท่าใด
อ๋อค่าแรงก็สตาร์ทครั้งแรกก็วันละสี่ร้อยครับ
เริ่มต้นวันละสี่ร้อย
เริ่มต้นวันละสี่ร้อยแล้วก็จ่ายทุกวัน
โดย จ่ายทุกวันเลยเนาะ
ไม่ได้จ่ายเป็นเดือนนะครับเลิกงานแล้วก็จ่าย
อ๋อ
ครับ
แบบนี้ค่ะ
ถ้าถ้าเกิดว่า ไปฝึกงานกับเขาแล้วเนาะพอเป็นแล้วผมก็จะขึ้นให้ทีละ ห้าสิบบาทอย่างเงี้ย
อ๋อขึ้นแฮะ
ไปเรื่อยๆครับ
ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
ต้องดูผมจะดูผลงานว่า
ดูผลงาน
เขาทำงานได้ ให้เงินให้ผมได้เท่าไหร่
อ๋อ
ทีนี้ผมก็จะประเมินตามผลงานที่เขาท
แม่นแล้วก็ถูกแล้ว
แบบว่า
ำครับ
เนาะแต่สตาร์ทครั้งแรกสี่ร้อย
เฮ็ด เฮ็ดดีได้ดีหั้นนะ
ครับ
โดย
แม่น
สตาร์ทครั้งแรกสี่ร้อย
แต่ว่าค่าห้องหรือว่าค่าอยู่ค่ากินนี่ยังไงคะ
กินเองครับแต่ ที่พักนั้นผมมีให้
อ๋อมีที่พักให้
แต่ว่าต้องออกค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อ ออกค่าน้ำค่าไฟเองแต่ว่า
ครับพักฟรี
พักฟรีเนาะ
เป็นห้องแอร์นะครับ
ถ้าไปอยู่ด้วยกันก็ค่อย
หารกัน
ออกช่วยกันพอดีเนาะ
ครับหารกันออก
หารกันออก
ยอมเลย
ถ้าคนเดียวก็หนักนะเดือนหนึ่งก็ประมาณเจ็ดร้อยแล้วใช้
ยอมแล้วมั้ง
เจ็ดร้อยอ๋อถ้าสองคนก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทเนาะ
แอร์ ครับ
จะได้ยังพี่จอย
ก็โอเคก็พออยู่นะ เพราะว่าเงินเดือนขึ้นกับสตาร์ทสี่ร้อยได้ก็ถือว่าแพงเนาะ
แม่น
อยู่ไปอยู่ไปเดี๋ยวขึ้นก็ขึ้นให้เองนะ
แม่น
ครับ
ต้องเบิ่งผลงานที่ว่าขยันพร้อม
ครับลองดูผลงานก่อน
บ่แม่นว่า เฮ็ด
เวลางานนี่ตื่นจักโมงจ้ะ
อ๋อผมทำงานตั้งแต่ ตีหนึ่งนะครับ
อ๋อต้องตื่นแต่เช้าเนาะนี่เนาะ
ครับ
เลิกได้จ้ะ
ไปเล่เลิกสามโมงเช้า
เช้า
อ๋อ
สามโมงครึ่งอ่ะ
เก้าโมงเนาะเก้าโมงเช้า
เก้าโมงครึ่งครับ
ก็พอเหตุอยู่ได้เลย
เฮ็ดอยู่เด้อ
เอาเข้างานตีหนึ่ง
เฮ็ดงานเก้าชั่วโมงกัน
เข้างานเก้าตีหนึ่งเนาะแล้วก็เลิกเก้าโมงเช้า ก็โอเคนะได้พักเยอะเลยเนาะ
แล้วก็ มาถึงบ้านกินข้าวเสร็จก็นอนไปจนถึงห้าโมงเย็น นอนนอนห้าโมงเย็นแล้วก็
อ๋อ
กินข้าวเสร็จก็นอนต่อไปจนถึงนู่นเที่ยงคืน
คือกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินรอเวลา
อยากไปเด้
อ่าอย่างนั้น
ไปงาน
เนาะสามารถเห็นงานเดี๋ยวนี้
แหละครับ
อ่า
อยากไปเด้ไปว่าเสมอ
โอเคไปก็ไป
ทำงานก็ประมาณแปดเก้าชั่วโมงเนาะ
มือไปมาก
ครับ
อ่าประมาณนี้
ประมาณเก้าชั่วโมงเพราะว่า ก็คิดดูดิ สามโมงกินข้าวเสร็จก็นอนใช่ไหม
ใช่
นอน
นอนไปห้าโมงเย็นเลิกขึ้นมา
อิ่มแล้วก็ได้นอนอีก
ขึ้นมาก็กินข้าวแล้วก็นอนอีก
นอน
โอ้นอนอิ่มแล้วสำนันนะ
นอนอีกไปถึงเที่ยงคืนถึงลุก
ตีหนึ่ง
ครับ
ที่หนึ่งแล้วก็ค่อยออกมาทำงาน
ประมาณดึกเที่ยงคืนเนาะอาบน้ำอาบท่าเนาะ
อ่านั่น
จะได้ ออกงานกันพอดีไปจัดห้านจัดอย่างเนาะพอดีตีหนึ่งพอดี
ครับ เปิดร้าน
ก็โอเคสำนะ
ครับนั่นประมาณนั้น
ถือว่าดีอยู่สำนีบางคนทำงานแต่หกโมงเช้าหอดหกโมงแรงก็มีแบบนี้นะ
หกโมงแลง
ไม่ได้
ลำบากแบบนั้นเนาะ
ผมไม่ได้แบบนั้นครับ
นี่เวลาก็หลายหลายเวลายามเว้นก็คือถือว่าเบิดมื้อเนาะ
เวลานอนหลายเวลานอนหลายกว่าเวลาเฮ็ดเวียก
แม่นอยู่ <laughs> แบบวันใจมันไปเฮ็ดงานพิเศษก็ได้ได้นี่เนาะพ่อเนาะ เอาไปเฮ็ดงานพิเศษเลิกงานแล้วก็ไปเข้างานตอนสองตอนเที่ยงฮอดบ่ายโมงก็ยังได้แล้วว่าสิรัต
รับเอางานพิเศษ ได้
งานยัง ได้พิเศษอีกโอ้
มีคนหนึ่งผู้ชายครับแต่ เขาเลิกจากผมแล้วเขาไป ไปหารับจ็อบ
อ๋อนั่นแหละก็หารับจอบได้
มีมีอยู่คนหนึ่งลูกน้องผมผมก็รู้นะแต่ว่าผมไม่ได้ว่า
อ๋อ
บอกให้มาทำงานได้ตามปกติ
ใช่
จะรับจ็อบเธอแล้วหยังก็แล้วแต่เนาะขอแต่เฮ็ดงาน
ครับไปรับจ็อบก็ได้
แต่ว่าหางานนี่ต้องเข้าตรงเวลา
ให้ได้เนาะ
ครับครับ
ตรงโมงเนาะ
ครับ
อืม ก็ดีแต่ว่า อืมอยากได้คนงานในตอนนี้อยากได้เป็นผู้หญิงหรือ
ครับ
อ๋อแบบผู้ชายได้ค่ะ
ผู้ชายตอนแรกผมก็อยากได้อยู่ตอนนี้มีคนมันเข้ามาเต็มแล้วตอนนี้
อ๋อ อ๋อ ก็เลยเอาผู้หญิงมานี่เนาะ
ครับ
สองคนแต่ก็มีพอขึ้นมาหาคนงานนี่ก็คือพอข้าวไล่แล้วกะว่าจะได้อยู่หนึ่งคนหาเพื่อนอีกคนหนึ่งเนาะ
ครับผม
ให้ขึ้นได้ไปอยู่เป็นหมู่กัน
เพราะว่าอีกผู้ที่ว่าสิได้เพราะว่าเพิ่นรับปากมาแล้วเนาะ ไปหั้นนะ
ถ้าวันนี้คนขึ้นสิไปแล้วคนคือบ่ไปเลยหรือว่าคนรออย่างก่อนเนาะ
รอพาสปอร์ต
อ๋อคนรอวัดเนาะ
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าสิมีพนักงานที่ไปนี่จั่งใดมารับเอาเพิ่นบ่หรือว่า
เอาถ้าจะไปก็แจ้งผม แชทไปบอกผมแล้วผมมารับ
มารับถึงที่
มารับถึงที่เลย
บ่บ่ต้องเสียค่าเดินทาง
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรอก
ก็ดีได้นี่เนาะ
ครับ ครับ
หายากได้อันมาหาฮอดหม่องฮอดแดบอลแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ค่าใช้จ่ายยังบ่ได้ออกเลยเนาะ ก็ได้มานั่น
รับแล้วถ้าพ่อแม่เขาอยากไปก็ไปได้
อืมไปเที่ยวไปหยังก็ไปได้
ไปพร้อมผมมาไปส่งลูกไปดูลูกทำงานได้
อ๋อว่า
อ๋อ
แล้ว
เงิน
เวลากลับเดี๋ยวผมมาส่งให้
เวลาไปเบิ่งอ่าลูกสิอยู่ไสอยู่กินแบบใดหั้นนะ
อืม
อ่าอ่า
โดยโดย
ทำไมย่านว่า
ไปได้
ประมาณย้านว่าอยู่
ขึ้น
ยันว่าขี้โตเนาะแบบ
ลูกอยู่บ่สบายหั้นนะ
อืม
ว่ายันว่า
ดูได้ไปดูได้
โดยโดย
เพิ่นจะให้ไปดูพร้อมกับหม่อง
จะ ดีบ่ดีรู้เนาะรู้แต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นห้องแอร์เท่านั้นแหละ
ยันเพิ่นมีมั่นใจเนาะ
คือว่า
อืม
อา
เพื่อความมั่นใจ
โดยเพื่อพ่อแม่เพิ่นมั่นใจ
โดย
อ่าใช่ใช่
หั่นแหละ
ไปได้
โดย เพิ่นก็เลยมาเมื่อนี้
แต่ต้อง มีบัตรไปอีกนะ
โดย
ผมไม่ได้ทำบัตรให้นะ
<laughs>
จ้าจ้า
ถ้าว่าอยู่นานๆไปแบบนี้นะเพิ่นเปิดทำบัตรอยู่ไทยจะทำให้เขาไหมคะถ้าเขาอยากอยู่นานๆแบบนี้นะ
ทำได้อยู่ครับผมไปทำพาไปทำอยู่
ก็ทำให้เนาะ อ๋อ
อืม
ผมมีคนลาวอยู่สองคนนะ
อืม
ผมไปทำให้เขา เอ็น โอ ยู อ่ะ
อืม
ไปได้ทั่วประเทศไทย
ก็ดีแบบนั้นเนาะ
ครับผมพาไปทำที่สำนักงานเลยสำนักงานจัดหางานจังหวัด
อ๋อ
อืม
นครราชสีมา
โดยโดย
จ้าจ้า
แต่มาเนี่ย
ครับ
มาคนงาน กับทีมงาน YouTube
ทีมงานยูทูบ เอ่ยชื่อได้ไหม
เบาสีรัต
ของบ่าวศิรัตน์เนี่ย
มาผ่าน
อ๋อ
อ่า
ช่องเบาสีรัตเนาะ
ครับ
โดย ก็เลยถ้า คนงานสิไปยังไงก็ให้เบาสีรัต
ครับ
ติดต่อให้เนาะ
ครับให้เขาติดต่อให้
อ๋อไม่มีอะไร อ๋อหนูก็อยากเอ่อแบบขออยากถามเนาะ
ครับ
มีครอบครัวบ่คะมีแบบ
มีครับ
โอ้
มี
มีครอบครัว
มันก็มีครอบครัวแล้วเนาะ
แม่
ครับ
แต่ว่ามันนี่มาอุปสงค์จุดประสงค์คนมาเนี่ยก็คือมาหาคนงาน
อยากได้ โดยโดยโดย
ก็คือมามาสองอย่างมาเที่ยวแล้วก็หาผลงานไปเลย
ถ้าบ่มาหาก็คือว่า เมนอยู่
เพื่อแบบว่ามีอ่าคนลาวสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทย บางคนก็อยากไปเฮ็ดงานแต่ก็บ่มีงานหั้นนะ
โอ้แม่นไปแล้วก็กลับมาเนาะ
กับมาหาแบบนี้กะ มาหาแบบนี้เพิ่นก็เชื่อใจอีกนิดน้อยนึงคือคนสิไปเฮ็ดงานนำก็มั่นใจเนาะ
คือ
แม่แม่
เราได้เห็นหน้าเห็นตาได้เห็นหมดหั้นนะว่าตัวตนเป็นแนวใดก็คือ
แมนอยู่
แม่
ว่าสิเป็นเจ้านายเราหั้นนะ
แมนก็ได้เห็น
แม่แม่
อ่า
แล้วก็ทำความรู้จักกันไปส่วนหนึ่งแล้วแบบนี้เนาะ
แม่น
โดย
ก็ดีไปอย่างหนึ่ง
อืม
วันนี้ก็สิกลับจักโมงนะพ่อวันนี้นะ
อ๋อสัมภาษณ์เสร็จก็กลับแล้วครับ
โอ้
ขี่รถกลับสวรรค์เนาะกลับถึกบ่เนาะวันนี้
บ่ายโมง
กลับถึกเขาบอกกลับบ่ถึกนอนเชโน่แน่ๆบ่แดงนี่ <laughs>
<laughs>
คิดว่ากลับถูกไหมพ่อ
มาได้ก็ต้องกลับได้
<laughs> ยันหลนทางเวียนวนอยู่แถวเซโนเลย เนี่ย จะให้วาวสิรัตออกไปส่งแถวเซโนเหรอพ่อ
อ่า
บอกกลับไม่ถูก
แม่แม่
<laughs>
มันสิยากเนาะ
โดยโดย ก็ยูทูบเบอร์ทุกคนนี่ได้ดูช่องเขาไหมคะดูช่องทุกคน
ได้ดูครับจำได้หมด
ชื่อ จำได้คนไหนมั่งคะ
นั่นบ่าวลาวาเพลิน
ไม่มีใครอีกคะ
วาสนา เอ้ยวิไลเนี่ย
ไม่สาวาสนา Channel
สาปาสนา Channel
มีอะไรเปลี่ยนชื่อไหม
คนนี้บ่าวศิรัตน์ คนนี้อ่ะ
คนนี้
นกไหม
จ้า
สานุ <laughs> แล้วก็คนนี้ด้วยค่ะ
อ่านกอ่า ออกเสิร์ช
โดยสบายดี
คนนี้ด้วยค่ะ
คนนี้ไม่รู้จัก
อ๋อ <laughs> ส่วนเกินไม่รู้เนาะแต่คนนี้ด้วยค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้รู้ช่อง
ใช่ สาวนก Channel ป่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่รู้
ไม่ใช่ไม่รู้อันนี้ก็นอก
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อหมวย
โอสาวเหมยเคยดูอยู่
ใช่ใช่ จ้าจ้า
ครับเคยดูอยู่
ไปกับสาวาสนาตลอด
ดูแต่ก็ดูไม่บ่อยประมาณนี้
ผมเคยผมดูแล้วจะกด กระดิ่งให้อยู่
อ๋อจ้าจ้าจ้า
กดให้ทุกคนแหละ
<laughs> ถ้าดูสาวาสนาก็เห็นได้ยินได้เสียงสามมือนะเพราะว่าคู่หู
กันตลอด
คนนี้ล่ะคนนี้ชื่ออะไร
สาวหลาน้อย
สาวลาน้อยเออนี่
<laughs> อันนี้โพนอกโพหน้านี่ได้ดูไหมคนนี้
เนี่ย เคยเห็นหน้าอยู่แต่ไม่รู้ชื่อ
อ๋อ <laughs> วันนี้ยูทูบเบอร์มาเยอะวันนี้เนาะ
ก็หลายคนเนาะยูทูบเบอร์หลายคนก็ให้จื่อคนก็ยาก
คนนี้อ่ะ บัวคำวันนาเนาะ
อ๋อคิดว่าจะไปเสนอตัว <laughs> คิดว่าจะไปรายงานตัว
โอ้ย
อืม
<laughs> มีอย่างบ่ บ่เราพาเพลิน
มีใครถามไหม
แล้ว
ได้เดินทาง
จบเลยแหละ
พอเราเพลินเงียบมื้อนี้เนาะ
ยิ้มอย่างเดียวติ
แต่ผมมีก็มีแต่ว่าให้ทางพ่อเพิ่นออกเดินทางกลับ
แม่นอยู่เพราะว่าให้ขึ้นเดินทางปลอดภัยเนาะ
โดย
โอกาสหน้าโอกาสในมาใหม่จังสิแกงหน่อไม้สู่กินเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โดยจังใดก็เดินทางปลอดภัยโดยสบายดี
โดยสบายดี ก็ตอนนี้ก็ทางอ้ายเพิ่นก็สิได้กลับนครราชสีมาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย